ดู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 พี่ดาวไม่ยอมลงพี่ดาว <laughs> พี่ดาวเราขมืนนะคะ เอาเอาเอา เอาเบรกเบรกเบรก เอานอนลงนอนลง เสียงดังลั่นน้ำเลยนะคะแม่แม่ คำหมื่นพี่ดาวเดี๋ยวเขาจะตกใจ นี่ สามสาวนะคะแม่แม่พี่ดาวบุญเพิ่มคำหมื่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ สาวอ้วนของเราก็จะไปอาบน้ำเหมือนเดิมนะคะ ในระหว่างทางนะคะแม่แม่จะเจอเชือกไหนบ้างมาลุ้นด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ วิ่งไปไหน วิ่งไปหาพี่ดาว โอ้ยรีบวิ่งมาหาพี่ดาวนะคะ วันนี้นะคะแม่แม่สองสาวจะไปอาบน้ำด้วยกันนะคะ มาลุ้นช่วยกันนะคะแม่แม่ว่าสองสาวของเราจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะ อืมนะคะ โอ้พี่ดาวบอกว่าขอเติมพลังก่อนนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ พี่ดาวนะคะแม่แม่ คำเมือนถามว่าได้อะไรกินดูนะคะ โอ้รีบมากนะคะ รีบไปอาบน้ำนะคะ โอ้ วันนี้ควานพี่ดาวปล่อยเลยนะคะแม่แม่ตามสบายนะคะ
ปล่อยบ่ได้ดอกเราดี
โอ้ จะได้อาบน้ำไหมวันนี้ คำหมื่นนะคะ มาครั้งแรกก็ยังไม่ทานนะคะแม่แม่แต่พี่ดาวบอกว่าเติมพลังเติมพลัง เติมพลังนะคะ พากันเติมพลัง จะไปอาบน้ำกัน คำ ส่วนคำหมื่นนะคะแม่แม่ควานโต้งบอกปล่อยเลยนะคะ วันนี้ปล่อยตามสบายนะคะ น้องไผ่คิดว่า ควานโจ้ไม่อยู่ คุณพ่อของควานโจ้คิดว่าจะปล่อยพี่ดาวนะคะแม่แม่ ไม่กล้าปล่อยนะคะ ต้องมีควานเชือกใดเชือกหนึ่งนะคะ เพราะว่ากลัวนะคะแม่แม่กลัวน้องช้างของเราจะร่าเริงนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ขวัญต้องเร็วๆน้อย <laughs> รีบมากนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นถ้าได้เจอเพื่อนแล้ว รักทุกเชือกนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นอยู่ที่ว่าจะรักมากแค่ไหนนะคะ ใครอาบอยู่เนาะโมเบลเหรอ โมเบล <laughs> สาวๆ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆค่อยๆ ดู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 พี่ดาวไม่ยอมลง <laughs> พี่ดาวเราขมืนนะคะ เอา เอาเบรกเบรกเบรก คุณปู่จะตกน้ำนะคะ พอดีว่าวันนี้ควานโจ้ไม่อยู่นะคะแม่แม่ ดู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 พี่ดาวไม่ยอมลง <laughs> พี่ดาวเราขมืนนะคะ เอาเบรกเบรกเบรก คุณปู่จะตกน้ำนะคะ พอดีว่าวันนี้ควานโจ้ไม่อยู่นะคะแม่แม่ <laughs> มาลุ้นเป็นกำลังใจให้กับคุณปู่ด้วยนะคะ คุณแม่ว่าคุณปู่ของเราจะตกน้ำหรือพี่ดาวจะได้อาบน้ำหรือว่าคุณปู่จะได้อาบน้ำกันแน่นะคะ โอ้ให้มาอาบน้ำนะคะ ไม่ได้ให้เมาส์มอยกันนะคะแม่ดูโมเบลนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นโมเบลสองสาวของเราก็คำหมื่นพี่ดาวนะคะ นอนลงนอนลง เสียงดังลั่นน้ำเลยนะคะแม่ คำหมื่นพี่ดาวเดี๋ยวเขาจะตกใจ ดูนะคะ โมเบลเป็นอะไรโมเบล โมเบลบอกว่าอยากให้ควานอาบน้ำด้วยนะคะ อืม มุดลงมุดลง โอ้ ฟาดงวงฟาดงานนะคะคำหมื่น ไม่อยากอาบน้ำให้เย็นสบายนะคะนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของน้องๆช้างนะคะแม่แม่อืม อืมนะคะ โมเบลนะโมเบลนะคำหมื่น โมเบลขัดผิวนะคะแม่แม่โมเบลขัดผิวด้วย อืมนะคะ โอ้สามสาวอาบน้ำชีนะคะแม่แม่น้ำซัดเป็นคลื่นเลย รีบแล้วนะคะพี่ดาวเตรียมตัวแล้ว อาบน้ำนานๆหน่อยอู้ปีคุณปูเปียกหมดเลย ค่อยค่อยพี่ดาวค่อยค่อยค่อย อืมนะคะ อืม อืมนะคะ อืมอาบน้ำเสร็จเรียบแล้วเอาพี่ดาวก็จอดรอคำหมื่นนะคะแม่เอาคำหมื่นเสร็จยัง โอ้ อืมนะคะพออาบน้ำขึ้นมาแล้วผิวพรรณของน้องช้างก็ดำเมี่ยงนะคะแม่แม่ดู เหมือนเนื้อหนังนะคะแม่แม่สะอาดสะอ้านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อืม เอาจอดรออะไร สาวๆจอดรออะไร นี่นะคะ สาวๆของเราก็จอดรอนะคะเพราะว่าด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีเพื่อนน้องๆช้างมีมาอีกแล้วนะคะ นี่ สามสาวนะคะแม่แม่พี่ดาวบุญเพิ่มคำหมื่นนะคะ โอ้ดูมาดูเสียงนะคะ นี่นะคะ สาวๆบ้านท่าลาดนะคะแม่แม่เวลาได้เจอหน้ากันก็จะทักทายกันแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นมาอีกเชือกหนึ่งก็คือบุญเพิ่มนะคะแม่แม่บุญเพิ่มโอ้จะกลับบ้านได้หรือเปล่าวันนี้ <laughs> ดูนะคะ ดูดูนะคะโอ้ยเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย จะกลับบ้านได้ไหมวันนี้ <laughs> บุญเพิ่มบอกวันนี้ไม่ฉันไม่อาบน้ำฉันจะกลับบ้านกับเพื่อนนะคะ <laughs> เอาไปกับเพื่อนเลยไปกับเพื่อนเลยโอ้ไม่กลับนะคะ แสดงว่าแสดงว่ากลัวกลัวควานกว่ากว่าเพื่อนนะคะแม่แม่โอ้ไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่อาบน้ำเลยนะคะ <laughs> ดูดูยังมีห่วงเพื่อนด้วยโอ้ นี่คือสาวๆนะคะแม่แม่เวลาได้เจอหน้ากันก็ทักทายกันเป็นธรรมดานะคะ โอ้ยังมีเสียงร้องคำรามนะคะ เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไป นี่นะคะ เพราะว่าบุญเพิ่มเพิ่งออกมาจากโรงช้างนะคะเพิ่งจะมาอยู่หลักตอนเย็นนะคะแม่แม่ยังไม่ได้อาบน้ำแต่สำหรับคำหมื่นกับ พี่ดาวอาบน้ำแล้วนะคะ สำหรับสองสาวของเรานะคะแม่แม่ก็อาบน้ำเสร็จก็จะรีบเข้าบ้านนะคะ ก็จะเข้าหลักตอนเย็นเหมือนกันนะคะ น้องๆช้างทุกๆเชือกที่อยู่บ้านท่าลาดนะคะแม่แม่เขาจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนหลักทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หลักในโรงช้างอับชื้นนะคะแม่แม่ มีแต่ไซส์หุ่นบิ๊กแต่เวลาล่าเริงแม่แม่คิดว่าหุ่นผิวทั้งนั้นนะคะ ไม่มีใครหุ่นล่ำบึกนะคะ เวลาวิ่งนี้รู้สึกโอ้ผิวทุกเชือกเลย สาวๆบ้านท่าลาดนะคะแม่แม่มีแต่ไซส์บิ๊กทั้งนั้นนะคะ